นี่คือเรื่องราวความรักของฉันกับแฟนที่ฉันน่ะหนีออกมาจากบ้าน
ตุ๊กตาแม่เธอไม่ว่าใช่ไหมเธอหนีออกมาจากบ้านแบบนี้น่ะไม่เป็นไรใช่ปะ
ใช่แล้วแหละพวกเราเป็นเด็กนักเรียนที่ต้องการที่จะอยู่ด้วยกันทำไมล่ะก็ความรักของพวกเราน่ะยิ่งใหญ่ใช่ไหมที่รัก
ขึ้นมาเลยหนีกันเถอะ
โอ้โหฉันไม่รู้เลยว่าในอนาคตของฉันฉันจะตั้งท้อง
การท้องในวัยเรียนน่ะมันน่ากลัวเสมอเลยและฉันก็ได้หนีออกไป
อุ้ยนั่นมันลูกยายนีนี่นะ
โอ้ยนั่นน่ะสิหนีไปกับแฟนงั้นเหรอเอาไปบอกแม่มันดีกว่านะตายละ
เด็กเป็นเด็กหนีไปกับผู้ชายแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะเด็กๆห้ามทำตามเป็นเด็ดขาด
เรียนก็ยังเรียนไม่จบยังอยู่ในวัยเรียนด้วยกันเลยนะนั่นน่ะไม่สมควรเลย
โอ๊ยคอยดูเถอะถ้าท้องมาสักวันนะฉันจะหัวเราะให้แน่นอนว่ายังมีหลายคนชาวบ้านที่คอยนินทาพวกเราก็ฉันน่ะหลงในสิ่งที่ฉันไม่เคยเจอนี่นะนี่ก็คือความรักฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่สวยงามแต่ว่าตอนจบอาจจะจบไม่สวยเท่าไหร่นะดูกันต่อเถอะไปหาห้องเช่าเถอะที่รัก
ได้เลยคืนนี้เราจะนอนที่ไหนกันนะฉันน่ะถึงจะเป็นลูกคนรวยแต่ฉันก็รักเธอนะตุ๊กตาผมชื่อว่ากีตาร์นะ
ฉันรักเธอนะฉันก็ทิ้งให้แม่แก่ๆอยู่ที่บ้านคนเดียวโดยที่ไม่บอกอะไรเธอเลยโอ้ยทำไมลูกฉันถึงไม่กลับมานะนอนรอดีกว่า
นี่ยายนี่อยู่บ้านหรือเปล่าฮะ
ฉันมีข่าวจะมาบอกด้วยแหละนี่ยายนี่ตื่นตื่นตื่น
มีอะไรกันแล้วลุงกำนันฉันกำลังง่วงนอนอยู่เลยอะ
ลูกสาวแกไม่อยู่บ้านใช่ไหมล่ะฉันน่ะเห็นลูกสาวแกเก็บเสื้อผ้าหนีไปกับผู้ชายแล้ว
เอ๊ะจะเป็นไปได้เหรอจ๊ะลูกสาวฉันบอกแค่ว่าจะไปติวหนังสือวันนี้นะไปติวอะไรล่ะลองโทรหาสิแม่คนนะทำไมปล่อยเด็กไปแบบนั้นฮะไม่เชื่อละสิลูกสาวฉันเป็นคนดีมาตลอดเลยนะฉันไม่ยอมเชื่อหรอก
อุ้ยพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่อก็แล้วแต่กับเพอะ
ฉันจะรอแกกลับมานะลูกสาวไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยไปได้ยินอะไรหรือว่าไปเห็นอะไรมาแต่ด้วยการเป็นแม่คนฉันเชื่อลูกสาวสุดหัวใจ
เอาละนี่คือห้องเช่านะพวกแกมีเงินเท่าไหร่
โอ้ยยังเด็กยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ฉันไม่ให้เช่าฟรีนะจ๊ะ
ใช่แล้วแหละตอนนี้พวกเรามาดูห้องเช่าเพราะว่าพวกเราต้องการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันทั้งสองคน
เป็นนักเรียนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ฮะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ป้าคนนี้ก็เอาแต่ถามอยู่ได้
โอ้พวกผมเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ
อ๋อถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ค่าเช่า 2,000 บาทต่อเดือน
แต่ว่าผมมีเงินก้อนเก็บไม่เยอะครับเอาไปก่อนได้ไหม
นี่มีเงินเท่าไหร่ก็ให้เขาไปก่อนเถอะหน้าเขาจะสงสัยเยอะ
ก็เรามีนิดเดียวเองนะงั้นเราให้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเร็วๆรีบตัดสินใจสิซุบซิบนินทาอะไรฉันฮะ
อ๋อได้ค่ะพวกเรามีเงินแค่นี้เอาไปก่อนนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนจะให้อีกทีขอบคุณนะป้า
โอเคโอเคเอากุญแจห้องไปนี่นะกุญแจห้องค่าน้ำค่าไฟก็ไม่แพงหรอกแต่ฉันบอกไว้เลยนะว่าที่หอของฉันเนี่ยไม่ให้มีเด็กมาเลี้ยงเข้าใจไหม
เอ๊ะอะไรของป้าเนี่ย
เอ้ก็ช่างเขาเถอะยังไงซะเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วคืนนี้ที่รัก
ฉันรักนายนะกีตาร์แล้วนายแน่ใจใช่ไหมว่าแม่ของนายน่ะจะไม่หานายหรือว่าจะไม่ตาม
เชื่อใจกีตาร์ได้เลยนะเราไปนอนกันดีกว่าความรักของเราอะยิ่งใหญ่เสมอเลยเนาะ รักนะ
ฉันก็รักนายเหมือนกันนะ และรุ่งเช้าพวกเราก็ต้องไปโรงเรียนตามปกติ แต่ว่าต้องปิดบัง
นี่
ตื่นได้แล้วกีตาร์ต้องไปโรงเรียนนะเช้านี้นะฉันรีดเสื้อผ้าให้นายแล้วเนี่ย
น่ารักจังเลยตัวเองขอบคุณนะ แบบนี้เราต้องร้องเพลงให้เธอฟังแล้วแหละ เพราะว่าเธอน่ารัก
ขอบคุณนะ เนี่ยก็รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยอะทำไมฉันมีความสุขจังเลยนะ ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิต
ยังคงตัดใจจากเธอ
ไม่ได้อยากลืมก็ลืมไม่ลงกีตาร์มีเสน่ห์มากๆแล้วตอนนั้นคุณแม่ของฉันก็ได้โทรมา
โอ้ ไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ๊ยสวยแล้ว โอ้ฮัลโหลค่ะ แม่เหรอ คือว่าหนูยังติวหนังสืออยู่เลยนะ
ยังติวหนังสืออะไรมีชาวบ้านมาบอกฉันว่าแกไปกับผู้ชายจริงหรือเปล่าลูก
ไม่จริงสักนิดเลยค่ะแม่อย่าไปเชื่อเขานะ แค่นี้นะติวเสร็จก็กลับมาบ้านเราบ้างนะ
เอ๊ะ
อย่าหายไปแบบนั้นแม่เป็นห่วง แม่ไว้เจอกันนะคะ อีกสักพักแล้วแหละเป็นเดือนจะเข้ามหาลัยแล้วด้วยอะแม่
โอ้ไม่ได้ไปกับผู้ชายสินะติวหนังสือจริงๆด้วยแม่เชื่อลูกนะแค่นี้แหละ
โชคดีจังที่แม่ยังเชื่อฉันเนี่ยยังไงซะการโกหกผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี
แต่
แต่ฉันเลือกเส้นทางของฉันแล้วนี่นะ
เห็นไหมลูกฉันพูดจริงด้วยพวกชาวบ้านนี่มันยังไงกันนะเป็นห่วงจังเลยลูกจะได้กินข้าวกินอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมจัง
งั้นจับดีๆนะ
เอ๊ะ ช้าๆโว้ยน่ากลัวจังขับช้าๆสิที่รัก
เอ๊ะ
ตายละตำรวจจับจนได้ นี่ทำไมไม่ให้แฟนใส่หมวกกันน็อกล่ะโธ่ยังเป็นเด็กเป็นเด็กอยู่เลยนะเนี่ยขอโทษครับคราวหลังผมจะรีบใส่เลยนะพอดีว่าวันนี้เรารีบนะคุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะ
เอาฉันปล่อยให้แค่วันนี้นะถ้าวันหลังเห็นไม่ใส่หมวกแล้วก็ฉันจับแน่ๆเลย
แน่นอนว่าบางเรื่องพวกเรายังไม่โตมากเท่าไหร่ตำรวจก็คงปล่อยเราไปอ่ะแหละว่าแต่ว่าหิวจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเธอเองนะที่รักเรารู้ว่าเธอน่ะชอบช็อกโกแลตโดนัทแน่ๆ
รีบๆไปซื้อมาเถอะนะจะเข้าโรงเรียนแล้ว
ผมเอาช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่แล้วกันนะครับ
250 บาทจ้า
โดนัทช็อกโกแลตมันแพงเกินไปอ่ะคือว่ากินแค่นี้ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
มันอร่อยจังเลย
รีบไปโรงเรียนกันดีกว่านั้นที่รักขึ้นมาเลยครับ
ว้ายขับดีๆสิอย่าซิยังหาเงินไม่เป็นเลยจะทำยังไงดีเนี่ย
เอ้ย
อะไรเหรอ
พอดีอาจารย์พละออกมาน่ะลงไปก่อน
แล้วอีก2คนยังไม่มาโรงเรียนใครกันนะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเดินเข้าโรงเรียนก่อนแล้วกันนะนายค่อยตามเข้ามาเข้าใจหรือเปล่า
รีบไปก่อนเลย
สวัสดีค่ะคุณครูขอโทษนะคะที่วันนี้หนูมาสายนะ
เกือบไม่ทันแล้วรีบเข้าไปข้างในเถอะนะ
ยังเหลืออีกคนนึงแค่ใครนะ
ขอบคุณนะคะ
แวบคุณครูครับผมมาละขอโทษที่มาสายครับน้ำมันหมด
เอ้ยแกนี่นะดื้อจริงๆเลยรีบๆเข้าไปในห้องเรียนได้แล้วไปมันจะสายเอาซะก่อนคราวหลังนะมาให้เร็วๆนะหัดมีความรับผิดชอบกว่านี้
ครับผมคุณครู
เอ้ยเด็กตัวแค่นี้ยังไม่มีความรับผิดชอบเลย
มันอร่อยจังเลยนะทุกๆวันฉันอยู่กับเขาอย่างมีความสุข
ที่รักลองกินส้มก่อนนะ
ขอบคุณนะแหละทำไมมันเหม็นแบบนี้ล่ะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ ก็ไม่เห็นเหม็นอะไรอร่อยซะด้วยซ้ำอ่ะที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันรู้สึกว่าฉันคลื่นไส้ตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดนึงนะ
เอาล่ะเด็กๆวันนี้จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะเอาขนมมาแจกให้โรงเรียนเราอะพอดีว่า
เขาเนี่ยเป็นผอ.จากโรงเรียนอื่นนะก็มีลูกชายที่เรียนที่นี่ด้วย
อ๋อ
ยินดีต้อนรับนะคุณนาย
เขาจะมาแจกขนมเด็กๆสวัสดีซะ
คุณนายใจดีสุดๆไปเลยอะอยากกินขนมแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะถ้าใครอยากจะกินขนมก็มาเจอกันที่โรงอาหารนะสวัสดีจ้าเด็กๆฉันมาแจกขนมเองนะฉันน่ะเป็นคุณแม่ของน้องกีตาร์นะจ๊ะ
สุดยอดจะได้กินขนมแล้ว
ตรงนั้นเขามีอะไรกันหรอดูเหมือนว่าจะมีคนมาแจกขนมด้วยนะไปดูกันปะ
ที่เราอยากกินขนมงั้นเหรอเฮ้ย
มีใครอยากจะกินขนมบ้างจ้ามีใครเห็นลูกชายแม่หรือเปล่ากีตาร์อยู่ทางนั้นเองเหรอ
แม่
งั้นเหรอ
คือ
นายมีแม่เป็นผอ.งั้นเหรอเฮ้ยไม่ได้การแล้วนะถ้าแม่นายรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันซวยแน่กีตาร์มานี่ลูก
ที่รักเอ้าแม่เรียกก่อนซะละครับแม่
เดี๋ยววันหลังฉันมาบริจาคใหม่นะคะวันนี้ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
ครับผอ.สวัสดีครับ
นี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยบอกฉันเลยว่าแม่ของเขาเป็นผอ.น่ะรู้แบบนี้แล้วฉันไม่ควรอยู่กับเขาเลยถ้าคุณแม่เขารู้แล้วแล้วก็เขาจะไม่สนับสนุนพวกเราแน่ๆหนูน้อยจ๋าเห็นคนชื่อว่าตุ๊กตาหรือเปล่าห้อง5น่ะดีป้าเป็นแม่ของเขาน่ะช่วยหน่อยแล้วกันนะ
พี่ตุ๊กตาเหรอคะพี่ตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นไงคะหนูรู้จักเขาอยู่ให้พาไปหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะโชคดีค่ะ
ตุ๊กตาลูกหลานอะไรกันนะเฮ้ยแม่มาทำไมเนี่ยก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูน่ะติวหนังสือไม่ได้กลับบ้านโอ้แม่น่ะก็แม่น่ะเป็นห่วงกลัวลูกไม่ได้กินข้าวไงแม่ก็เลยเอาขนมโดนัทของโปรดมาให้ลูกจะอ้วกอะอาการเหมือนแพ้ท้องเลยหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูก็แค่อยากจะอ้วกไม่ได้แพ้ท้องลูกจะไปไหนเนี่ย
ก็คือใกล้จะปิดเทอมแล้วด้วยผมจะมาลาเพื่อนน่ะ
ลูกมีเพื่อนผู้หญิงด้วยเหรอรีบลารีบกลับซะไม่เคยเห็นเล่าให้แม่ฟังเลยวันนี้ต้องกลับบ้านกับแม่ไม่มีติวหนังสือเท่านั้นเข้าใจไหม
ตุ๊กตา
กีตาร์นาย
คือฉันน่ะที่ละสวัสดีครับคุณแม่
แม่อันนี้เพื่อนหนูเองค่ะน่ารักจังเลยนะเอาขนมโดนัทไปกินนะหนูน้อยน่ารักจังเลยเพื่อนรักสินะ
ไอ้กันฉันไม่เคยให้ลูกชายของฉันคบกับเพื่อนผู้หญิง
อย่าคิดจะมาให้ลูกชายของฉันเนี่ยติวหนังสือให้แล้วกันนะลูกของฉันเรียนเก่งกว่าเธออีกเชอะ
แม่หยุดก่อนหยุดแม่ทำไมพูดแบบนี้เนี่ยคือว่าผมขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะที่ปากเสียนะ
เจ้าเด็กนี่
โอ้แม่กลับไปได้แล้วไปกลับบ้าน
คุณนายคนนั้นทำไมดูใจร้ายจังเลยล่ะอุ้ยคบไม่ได้กลับบ้านเราดีกว่านะตุ๊กตาและหลังจากนั้นพวกเราก็ไม่ได้กลับไปที่หอพักอีกเลยและฉันเองก็เริ่มป่วยลงป่วยลงไม่รู้ว่าเป็นอะไรช่วงนี้อาการเหมือนแปลกๆนะลูกนะพักผ่อนให้มันเยอะๆนะแม่เป็นห่วงที่สุดยิ่งนานวันเข้าพวกเราสองคนก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยและฉันตัดสินใจไปหาพี่หมออายุของหนูก็ยังไม่เยอะเลยนะคือว่าไม่รู้ว่าหมอจะดีใจหรือว่าเสียใจอะนะก็เพราะว่าตอนนี้น่ะเธอตั้งท้องได้3 สัปดาห์แล้วไงล่ะ
เอ๊ะเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวหมอเขียนนัดให้แล้วกันนะมาตามนัดล่ะกลับบ้านได้ละ
ขอบคุณค่ะเอ้ยไม่จริง
และเรื่องนี้ฉันก็ไม่สามารถบอกกับกีตาร์ได้ดูเหมือนว่ากีตาร์เองก็จะมาที่ห้องพักแห่งนี้ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
แม่ผมคงไม่ให้เจอเธออีกแล้วตุ๊กตา
กีตาร์นายมาที่นี่ทำไมหรอ คือว่าฉันน่ะมาเก็บของนะ เราสองคนเนี่ย
ไว้เจอกันอีกนะแม่ของฉันน่ะดุมากๆเลย
ฉันเข้าใจแม่ของนายเหมือนกันนะ
ว่าแต่เรายังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม
ฉันไม่สามารถบอกเขาได้ ฉันก็เลยบอกกับกีตาร์ไปว่า
กีตาร์
เราสองคนน่ะเลิกกันเถอะนะ เพราะว่าแม่ของนายน่ะใจร้ายมากๆ เกลียดแม่ของฉัน ฉันรู้ดี
เอ๊ะเอาแบบนั้นก็ได้งั้นพวกเราเลิกกันเถอะกลับแล้วนะ
กีตาร์ฉันขอโทษนะ เพราะว่าฉันรู้ดีว่าพวกเราไม่เหมาะสมกันสักนิด แม่ของนายดูไม่ยอมรับฉัน และตอนนี้ฉันก็ตั้งท้องกับนาย
หลายสัปดาห์ต่อมาฉันตัดสินใจที่จะบอกคุณแม่ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวของฉันก็สงสัยในตัวฉันหมดแล้ว
เพราะ ดู นี่พี่ฉันว่านะ
ตุ๊กตามันต้องมีอะไรปิดบังพวกเราแน่ๆเลยอะฉันเป็นห่วงมากๆฉันก็คิดเหมือนกันนะสิ
แม่คะ ฉันไม่สามารถที่จะปิดบังได้อีกไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ท้องแล้วค่ะ
แม่รู้ตั้งนานแล้วแต่แม่รอลูกพูดออกมาไม่เป็นไรนะงั้นเรามาหาทางเลี้ยงหลานกันดีกว่า
ทุกคนไม่เกลียดหนูหรอกคะหนูขอโท
เฮ้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วล่ะนะพวกเราต้องมารับผิดชอบช่วยกันดีกว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญของเด็กที่ท้องไม่พร้อมนะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดกันดีๆมันจะตัดอนาคตพวกเราทุกๆอย่างสำหรับบางครอบครัวก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปขอให้เด็กๆได้เห็นตัวอย่างแบบนี้ด้วยเถอะนะเป็นว่านะเดี๋ยวฉันจะช่วยเลี้ยงลูกแล้วกันนะไม่ต้องร้องไห้
ษ สุดท้ายแล้วฉันก็คลอดเด็กออกมาโดยที่กีตาร์นั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยและฉันก็ไปที่โรงเรียนให้ผอ.น่ะ
เพื่อ เซ็นใบลาออกเรียบร้อยแล้วโอ้ยไม่น่าเลยเสียอนาคตหมดไปคลอดลูกแล้วค่อยมาเรียนใหม่แล้วกันนะ
และอนาคตของฉันก็ต้องมาจบลงแล้วก็ได้เลี้ยงลูกได้แต่รู้สึกผิดกับแม่มากๆแม่คะแม่
ฉัน มีอะไรงั้นเหรอลูก
หนูขอโทษนะที่ทำให้แม่เสียใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกกลับบ้านเราดีกว่านะเดี๋ยวแม่จะเลี้ยงหลานช่วยลูกของฉันไม่ยอมบอกเลยว่าใครคือพ่อของลูกไม่รู้จะปิดบังช่วยมันทำไมเฮ้อกลับกันดีกว่าเรา
อุ้ยลูก
ลูกดูนั่นสิเด็กคนนั้นนี่นะ
ไปครับแม่ผมไม่ทันได้เห็นครับ
โอ้ยเจ้าลูกชายแม่เนี่ยมัวแต่อ่านหนังสือในโทรศัพท์อยู่ได้ก็เจ้าเด็กเมื่อวานซืนเพื่อนสนิทเธอไม่ใช่หรอที่แม่บอกว่าไม่อยากให้คบอะเพราะว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงมีลูกแล้วด้วยว้าสุดท้ายก็เลยไม่จบไปท้องกับใครก็ไม่รู้
ได้
แม่หมายถึงตุ๊กตางั้นเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยนะแต่เธอเพิ่งเลิกกับผมนี่นะ
เอ๊ะ
ทำไมเธอไม่ยอมบอกว่านั่นคือลูกของฉันล่ะเรื่องนี้ฉันจะบอกกับแม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วสักวันถ้าผมเรียนจบผมจะไปรับผิดชอบชีวิตเธอครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้รอก่อนนะตุ๊กตารอชม EP ตอนต่อไปได้เลยผมจะตามหาลูกและเมีย
ชื่นใจจังเลยแต่ว่านะคนก็จะได้เห็นแล้วว่าการตั้งท้องในวัยเรียนเนี่ยจะทำให้เราหมดโอกาสอะไรบ้างแล้วทำให้ชาวบ้านเนี่ยมองเรายังไงแล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอีกว่านะคะความรักในวัยเรียนเนี่ยเราห้ามกันไม่ได้แต่ถ้าไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียใจแล้วล่ะก็ควรรักกันให้มีอย่างขอบเขตนะคะก็พี่ไอขอมอบละครเรื่องนี้ให้เป็นคติเตือนใจผู้หญิงด้วยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบายทุกคน
เอาเป็น
Candy Pinky.